สวัสดีค่ะ ช่อง Neaw yu neaw kin ค่ะ วันนี้จะนำเสนอเมนูแกงหยวกกล้วยใส่ไก่นะคะ ไปดูวิธีการทำค่ะ มาดูเครื่องปรุงกันก่อนเลยค่ะนะคะ ที่เห็นนะคะก็จะมีมะกรูดนะคะ เราจะใช้ผิวนะคะ แล้วก็ใบนะคะ มีกระชาย มีตะไคร้นะคะ แล้วก็มีใบแมงลักนะคะ ตรงนี้นะคะ จากนั้นก็มีมีหยวกนะคะ หยวกกล้วยนะคะ ที่เราไปตัดมา ซึ่งเป็นกล้วยน้ำว้านะคะ จากสวนนะคะ โดยวันนี้เราจะแกงใส่ไก่นะคะ ซึ่งเป็นไก่พันธุ์นะคะ ก็จะนำไปสับนะคะ ซึ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือพริกเนาะ ทีนี้มาดูวิธีการ หั่นนะคะของกล้วยนะคะ ในกล้วยมันจะมีเส้นใยใช่ไหมคะ เราจะต้องหั่นแล้วก็เอาแช่น้ำนะคะ น้ำเกลือนะคะ เพราะว่าน้ำเกลือจะช่วยทำให้กล้วยของเราเนี่ยไม่คล้ำไม่ดำมากนะคะ ก็จะเป็นสีขาวแล้วก็น่าทานอยู่นั่นเองนะคะ เมื่อหั่นเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะใส่เกลือลงไปนะคะ อ่า ผสมในน้ำที่เราแช่ไว้นะคะ แล้วก็จะเอาใยของกล้วยนะคะออกให้หมดเลยนะคะ อ่า จากนั้นจะทำเครื่องแกงของเรานะคะ อันนี้จะหั่นตะไคร้นะคะ แล้วก็ใช้ตำนะคะ ใช้ตำใช้บดใช้แล้วแต่นะคะ คนถนัดมีอะไรก็ทำอันนั้นนะคะ ใส่พริกนะคะ ใส่กระชายนะคะ ผิวมะกรูด แล้วก็หอมแดงนะคะ ต้องหั่นนิดนึงนะคะ เพื่อให้เวลาตำจะได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะคะ ใส่กระเทียมด้วยนะคะ เมื่อสักครู่นะคะ โขลกนะคะ จากนั้นนะคะ ใส่กะปิลงไปนะคะ สักครึ่งช้อนนะคะ แกงของเราจะได้กลมกล่อมนะคะ จากนั้นนะคะ เราตั้งหม้อแล้วก็ใส่กะทิลงไปนะคะ หนึ่งกล่องเลยนะคะ อันนี้ใช้หนึ่งกล่องขนาดกลางนะคะ จากนั้นนะคะใส่เครื่องแกงที่เราตำเราโขลกไว้นะคะ ก็จะไม่ละเอียดมากก็จะหยาบนิดนึงนะคะ ถ้าคนไหนไม่สะดวกก็อาจจะซื้อได้นะคะ แต่รสชาติอาจจะแตกต่างกันนะคะ เพราะว่าใส่เครื่องปรุงไม่เหมือนกันนั่นเองนะคะ จากนั้นเราก็ใส่ไก่ที่เราสับไว้แล้วนะคะ ลงไปในกะทิของเรานะคะ ใช้ผงปรุงรสลงไปนะคะ ก็คือรสดีนั่นเองนะคะ จากนั้นใส่เกลือ แล้วก็คนนิดนึงนะคะ จากนั้นใส่หยวกกล้วยลงไปนะคะ ปริมาณที่ใช้ก็ให้พอเหมาะกับเนื้อไก่นะคะ ในส่วนที่เราทำไว้ก็ก็จะเหลืออยู่นะคะ ไม่ได้ใส่หมด นะคะ จากนั้นก็จะเติมน้ำลงไปนิดนึงนะคะ เพราะว่ากะทิที่เราใช้มันเป็นหัวกะทิใช่ไหมคะ เราสามารถเพิ่มน้ำเปล่าลงไปได้ แต่อย่าใส่เยอะนะคะ เพราะว่าในส่วนของหยวกกล้วยนี่ เขาจะมีน้ำค่อนข้างเยอะอยู่ พอสมควรถ้าใส่ก็ใส่ในปริมาณที่ไม่เยอะเท่าไหร่ เพราะว่า กล้วยเขาจะมีน้ำออกมานะคะ เราจะเพิ่มเกลือแล้วก็น้ำปลาลงไปอีกนิดนะคะ เพราะว่า ยังไม่ได้รสชาติที่เราต้องการ นะคะ จากนั้นก็คนค่ะ ค่ะ เราชิมรสชาติดูนะคะ ว่ารสชาติเป็นอย่างไรนะคะ อ่า ชิมดูแล้วนะคะ รู้สึกว่า จางไปนิดนึงนะคะ ก็จะเพิ่มน้ำปลาไปอีกนะคะ สัก หนึ่งทัพพีนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่ผงชูรสนะคะ ขาดไม่ได้นะคะ แต่คนไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ ใคร ที่ชอบเหมือนดิฉันก็ใส่ค่ะ ใส่แล้วรู้สึกว่ามันอร่อยเนาะ เราเคยกินแบบนี้นะคะ ตอนนี้นะคะ ไก่ก็เปื่อยนะคะ หยวกกล้วยก็สุกแล้วนะคะ เราก็ใส่ใบแมงลักลงไปค่ะ เป็นขั้นตอนสุดท้าย แล้วก็ใส่ใบมะกรูดนะคะ ลงไปเพื่อเพิ่มความหอมนะคะ นี่เป็นขั้นตอนที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับแกงหยวกกล้วยใส่ไก่นะคะ พร้อมที่เราจะ นำไปรับประทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Neaw yu neaw kin ด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ